สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านครับกลับมาเจอกับผมต้าล่าเป้าท่านนี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก 77 นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันที่3คู่เนี่ย1คู่จะอยู่ในยุโรปอีก2คู่จะไปที่อเมริกาใต้เลยนะครับดูคู่แรกไปดูที่เวลาเที่ยงคืนตรงเราไปดูดิวิชั่น1เดนมาร์กกันก่อนนะครับไปดูโคเก้ครับทีมอันดับ8วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโคดิ้งทีมอันดับ5นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเสมอกัน1-1ครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับต้องบอกว่าพอกันเลยนะฮะโคเก้ไม่มีชนะครับเป็นการเสมอ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางลิงสเต็ปมัน1-1ครับส่วนทางโฮดิ้งชนะ2แพ้3ครับเกมล่าสุดเอาชนะ ริงโคบิงมา4-0ในบอลถ้วยนะครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้โคเก้คู่หน้าจะเป็นทางยูบริลอเดดียีกับทางโทเบียสบิเดเซนนะครับส่วนทางโคดิ้งจะมีทางคริสเตียนคุตส์นะฮะเป็น playmaker โดยหน้าเป้าจะเป็นทางโทมัสมิเคลสันครับก็ต้องบอกว่าโคเก้ไม่ค่อยดีนะครับไม่ชนะในลีกมา6เกมติดๆแต่ก็กัดฟันเสมอมาได้2เกมล่าสุดนะก็ต้องถือว่าก็ต้องกระเตื้องขึ้นมาเหมือนกันแล้วพวกเขาอยู่ในโซนของการหนีตกชั้นด้วยนะครับส่วนทางโคดิ้งครับไม่ดีเหมือนกันนะครับแพ้มา3จาก4เกมหลังสุดในลีกนะครับเกมรับคือปัญหาชัดเจนผมมองว่าเนี่ยโคเก้วันนี้ได้เล่นในบ้านนะครับแล้วความผมมองว่า passion ในการหนีตายของพวกเขาเนี่ยน่าจะมีสูงวันนี้สู้ตายแน่และผมมองว่าพวกเขาอย่างน้อยจะยันโคดิ้งได้ด้วยสกอร์1-1ครับคู่ที่2เราไปดูที่ซีรีเอในบราซิลกันนะครับในเวลาตี 5นะครับไปดูซานโตสครับทีมเก่าแก่นะครับทีมอันดับ17ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางทีมเก่าแก่เหมือนกันครับคูไซโลทีมอันดับ12โดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นทางคูไซโลเอาชนะ2-1ครับ ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับซานโตสชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดแพ้อเมริกามีไนโรมา2-0ครับส่วนทางคูไซโรไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอ3แพ้2ครับเกมล่าสุดเสมอทางปรากันติโนมา0-0ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับซานโตสวันนี้ตรงกลางจะมีทางลูคัสลิมาครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางมาร์กอสเลโอนาร์โดครับส่วนทางคูไซโรราฟาเอลเอเลียสครับจะอยู่ตรงกลางโดยหน้าเป้าจะเป็นทางบรูโน่โรดิเกสครับก็ต้องบอกว่าซานโตสแม้ว่าจะแพ้มา2เกมติดนะครับแต่ก็เป็นการแพ้ในการออกไปเล่นเป็นทีมเยือนทั้ง2เกมเลยวันนี้กลับมาได้เล่นในบ้านครับน่าจะมีอะไรดีๆให้เห็นบ้างครับส่วนทางคูไซโร่ครับช่วงหลังดูไม่ได้เลยนะครับไม่ชนะใครมาแล้ว ในเกมลีกเนี่ย8เกมติดๆบอกถึงสภาพปัจจุบันได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นผมมองว่าซานโตสได้กลับมาเล่นในบ้านครับผลงานน่าจะกระเตื้องขึ้นและน่าจะดีพอจะเฉือนเอาชนะคูไซโร่ได้เลยครับ2-1ครับคู่สุดท้ายเราไปที่ลีกาโปรอาร์เจนตินากันในเวลาตี 5ตรงนะครับไปดูพลาเตนเซ่ครับทีมอันดับ17วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลานุสทีมอันดับ4นะครับโดยคู่นี้เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นลานุสเอาชนะ1-0ไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับพลาเตนเซ่เนี่ยเสมอ3แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้เซ็นทรัลกอร์โดบามา3-0แบบน่าเจ็บปวดมากครับส่วนทางลานุสเนี่ยชนะ1เสมอ1แพ้3ครับเกมล่าสุดเสมอทางโกดอยครูสมา2-2ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับพลาเตนเซ่ที่ตรงกลางจะมีทางอากุสตินโอคัมโปนะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเตโอเปเยกริโนครับส่วนทางลานุส เปโดรเดลาเวกาจะยืนตรงกลางเป็น playmaker โดยหน้าเป้าจะเป็นทางเลียนโดดิอาสครับกองหน้าตัวเก่งของพวกเขา ก็ต้องบอกว่าปลาเตนเซ่ไม่ชนะใครมา 6 เกมติดๆแต่ว่าเกมล่าสุดโชว์สปิริตนะครับโดนเซนทรัลโกโดบ้านำไปก่อน 2-0 กลับไล่มาเป็น 2-2 ได้ก่อนจะมาพังในช่วงปลายเกม แต่ก็น่าจะเรียกความมั่นใจอะไรขึ้นมาได้พอสมควรครับส่วนทางลานุสเนี่ย drop ลงไปเยอะมากครับช่วงหลังนะครับ 8 เกมหลังสุดไม่ชนะชนะแค่เกมเดียวนะครับ แล้วพวกเขาเกมเยือนก็แย่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย ชนะได้แค่เกมเดียวจาก 13 เกมหลังสุด เพราะฉะนั้นผมมองว่าพลาเทนเซ่ดูเหมือนโมเมนตัมกำลังมาครับแล้วก็เล่นในบ้านด้วย ผมมองว่าด้วยความแย่ของลานุสตอนเนี้ยพวกเขาดีพอจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะลานุสได้เลย 2-1 ครับ สรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกที่ดิวิชั่น1เดนมาร์กครับโคเก้ครับจะเปิดบ้านยันเสมอทางโคดิ้งได้1-1ครับคู่ที่ 2 ที่บอลซีรีเอบราซิลครับซานโตสได้กลับมาเล่นในบ้านจะเปิดบ้านเอาชนะครูไซโร่2-1ครับและคู่สุดท้ายครับพลาเตนเซ่ครับวันนี้เจอกับลานุสที่กำลังแย่เหลือเกินน่าจะเบียดเอาชนะได้ด้วยสกอร์2-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ